To me know how you want. To me know how you want.
สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและก็ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพามาดู การออกแบบนะครับออกแบบ ออเดอร์ หก สไตล์ของ โมซาวเทค นะครับตามคำเรียกร้องนะครับของ เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าอยากจะดูแบบตัดไม้ออเดอร์ออเดอร์หกบ้างนะครับก็เลยจัดให้ในรูปแบบคร่าวๆนะครับออเดอร์หก แปดสิบ แปดสิบนะครับแปดสิบ แปดสิบจริงๆแล้วผมนิยมที่เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับมันจะตัดไม้ลงตัวในแผ่นเดียวนะครับแต่ถ้าแปดสิบ แปดสิบนี่มันจะตัดไม้แผ่นครึ่งนะครับแผ่นครึ่งอันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวาดดูนะครับเมื่อเรา เรามาออกแบบกันนะครับอันนี้ก็เมื่อได้ด้านข้างแล้วเราก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับดึงเข้ามายี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซนข้างละยี่สิบเซนก็คือจะมันจะมีช่องว่างยี่สิบเซนหรือว่าสองร้อยมิลนะครับอ่าแล้วก็ตีเส้นคู่นะครับข้างล่างก็ขึ้นมายี่สิบเซนเหมือนกันนะครับตีเส้นคู่อ่ายี่สิบมิลเป็นขนาดไม้อัดนะครับส่วนอ่าลิ้นนะครับลิ้นนะครับจะใส่ยี่สิบห้าหรือสามสิบก็ได้นะครับอย่างที่ในภาพนะครับ อตอนนี้ผมใช้สามสิบนะครับตัดยี่สิบห้าทิ้งทีนี้เส้นหลังก็ เป็นเท่าแผ่นไม้อัดตีเข้ามายี่สิบเซนนะครับเดี๋ยวเราจะมาลากเส้นกันนะครับ อตอนนี้เราก็ลากเส้นได้แล้วนะครับทีนี้ก็จะเป็นการ ดึงนะครับ ดึงมุมต่างๆออกมาอันนี้เอาแผ่นหลังก่อนนะครับแผ่นหลังก็คือ เจ็ดสิบหกนะครับเจ็ดสิบหกคูณห้าสิบสองนะครับเนื่องจากตู้กว้างตู้กว้างห้าสิบหกนะครับบวกข้างละยี่สิบนะครับลบข้างละยี่สิบก็จะเหลือห้าสิบสองนะครับตอนนี้เราก็จะทำและรองลิ้นนะครับ แผ่นรองลิ้นนะครับจากด้านหลังเข้ามานะครับ จากด้านหลังเข้ามา นี่ก็ ก็จะได้ยี่สิบนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะลองนะครับ ลองลิ้นเหมือนกันนะครับทั้งด้านล่างและด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ เราจะตีสเกลก่อนนะครับก่อนที่จะลากเส้นก็จะตีสเกลวัดระยะก่อนนะครับก็จะได้ สเกลแล้วก็ระยะเกือบพอดีพอดีเลยนะครับ ทีนี้ เราดึงแผ่นรองหลังออกมายี่สิบนะครับตัวล่างเหมือนกันนะครับตัวล่างก็ตีสเกลแล้วก็ยกขึ้น ยกขึ้นยี่สิบเหมือนกันนะครับยกขึ้นยี่สิบเหมือนกันก็จะได้รูปประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตัวหน้าเราค่อยดึงทีหลังนะครับทีนี้ก็มาดึง ดึงลิ้นแล้วก็ดึงอกนะครับออกมานะครับ แผ่นใส่ลำโพงนะครับ แล้วก็ ดึงตัวหน้าออกมาให้มันเสมอนะครับดึงตัวหน้าออกมาให้มันเสมอก็จะได้ประมาณนี้นะครับห้าสิบ ห้าสิบหกเซนหรือประมาณนี้นะครับทีนี้มุมมุมนี้เราจะใช้เราจะใส่แผ่นใส่แผ่น เขาเรียกว่าอะไรล่ะใส่แผ่นมุมหักเหนะครับมันต้องไปสร้างจากข้างในนะครับเดี๋ยวเราดึงมานะครับสร้างจากข้างในดึงขึ้นสิบ สิบเซนนะครับทั้งนี้ก็สิบเซนนะครับก็จะได้มุมแล้วก็ตีเส้นนะครับจะได้มุมตีเส้นพอดีเลยนะครับอ่าอันนี้ไม้อัดยี่สิบนะครับก็ดึงออกมาให้มันห้าสิบสองนะครับมันก็จะเป็นเกณฑ์ของมัน เราก็จะได้รูปอ่ารูปคร่าวๆของลำโพงออเดอร์หกเลยนะครับออเดอร์หกอ่าอันนี้ในสูตรในสูตรของผมเองนะครับหรือใครจะเอาเข้าไปลึกกว่านี้ก็ได้นะครับเอาเข้าไปลึกกว่านี้ก็ได้เพราะว่ามันอยู่ที่ความต้องการลักษณะน้ำเสียงเขานะครับถ้าเกิดอยากได้เสียงแข็งขึ้นก็ดันหน้าเข้าไปให้ลึกกว่านี้ นี่เราก็เจาะรูลำโพงแล้วนะครับอ่าสี่ร้อยหกสิบก็รัศมีสองร้อยสามสิบนะครับรัศมีสองร้อยสามสิบ ทีนี้อ่าต่อไปก็จะเป็นแผ่นหน้านะครับแผ่นหน้าแล้วก็ตีเส้น ยี่สิบลงมานะครับ อ่าตีเข้ามามันจะสูงประมาณห้าสิบหกนะครับสูงประมาณห้าสิบหกเซนนะครับดึงออกมานะครับอันนี้คืออันนี้คือแผ่นกั้นหน้านะครับแผ่นกั้นหน้าแล้วเราก็จะไปเจาะนะครับเมื่อได้แผ่นกั้นหน้าแล้วนะครับ อ่าเราก็จะเจาะช่องนะครับเจาะช่องดึงเข้ามาข้างละหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับดึงเข้ามาข้างละหนึ่งร้อยแปดสิบก็เจาะช่องสี่เหลี่ยมนะครับ อ่าโดยเราจะทำลิ้นลึกเข้าไป สิบสองเซนนะครับลึกเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะครับลึกเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบมิล ค่อยๆดูตามไปนะครับผมย่นย่นความเร็วขึ้นนะครับให้มันใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับถ้าถ้ามันช้ากว่านี้มันจะดูน่ารำคาญนะครับ อันนี้ก็ ข้างละยี่สิบขนาดไม้อัดก็คือเอาไม้อัดใส่ข้างในนะครับไม่ได้ใส่ข้างนอกนะครับผมดึงให้เห็นนะครับ ดึงให้เห็นข้างละยี่สิบ ก็คือเอาจะเอาไม้อัดใส่ข้างใน นะครับผมใส่ ความลึกนะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับความลึกหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับดันเข้าไปหนึ่งร้อยยี่สิบก็คืออ่าแค่ยี่ แค่หนึ่งร้อยนะครับจากจาก จากด้านหลังไปแค่แค่สิบเซนนะครับ อ่า เพราะว่าเราดันเราดันเข้าไปสิบสองเซนนะครับบวกกับแผ่นไม้อัดก็เป็นสิบสองเซนนะครับก็จะได้ ช่องนะครับช่อง port ช่องนี้คือ port port ลมด้านหน้าตู้นะครับก็จะบังคับเสียงที่เหลือลงข้างล่างนะครับ ตู้นี้นะครับถ้าถ้าเรายก เรายกลิ้นหลังขึ้นสูงกว่านี้อีกมันจะเป็นตู้ bandpass นะครับตู้ bandpass นะครับแต่ว่า ถ้า พื้นลิ้นลิ้นตัวหลังอยู่ต่ำนะครับมันก็จะเป็นตู้ ตู้เปิดธรรมดานะครับเป็นตู้เปิดธรรมดา นะครับมันอยู่ที่อยู่ที่ลิ้นอยู่ที่ port บังคับเสียงนะครับถ้าเกิดว่า port ลม port ลมบังคับเสียงทำ port ลมให้มันเล็กลงโดยเจาะเป็นรูหรือว่าเป็นรูวงกลมหรือว่าเป็น เป็นลิ้นลิ้นลิ้นบนลิ้นล่างนะครับเหมือนเจบินเนี่ยมันก็จะกลายเป็นตู้ ตู้ bandpass นะครับซึ่งมันจะมี การบังคับเสียงออกมาทาง สองทางโดยด้านหลังลำโพง จะเล็กกว่านะครับเราก็จะได้ รูปแบบนี้แล้วนะครับโดยแล้วก็ดึงลิ้นล่างนะครับลองลิ้นล่างออกมาให้มันชน กับ ฝาหน้านะครับให้มันชนกับฝาหน้าเพื่อจะ เพิ่มความแข็งแรงนะครับเพิ่มความแข็งแรง จากนั้นผมไม่ใส่ผมไม่ใส่ ไม้รองสำหรับ ใส่ ตะแกรงเหล็กนะครับเพราะว่าอันนั้นเอาไว้เสริมเอาทีหลังนะครับสำหรับ ละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับต่อไปเราจะมาออกแบบนะครับ การตัดไม้อัดนะครับจากรูปที่ผมดึงสเกลก็คือแผ่นไม้อัดนะครับกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วก็ ลึกลึกสองร้อยสี่สิบนะครับทีนี้แปดสิบเนี่ยมันก็จะตัดได้ แค่แผ่นสองแผ่นนะครับตัดได้สองแผ่นเราก็ดึงจากขอบนู้นมาแปดสิบนะครับแปดสิบลึกความลึกของเขาก็จะแปดสิบเช่นกันนะครับเราดึงสเกลมาแปดสิบคูณแปดสิบนะครับผมดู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 ตามไปเลยนะครับสำหรับใครที่จะตัดไม้นะครับอันนี้เรามาดึงสเกลดูก่อนนะครับอันนี้เราได้แปดสิบแล้วนะครับทางทางขวางนะครับทางยาวได้แปดสิบแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบนี่คือฝาข้างนะครับซ้ายขวานะครับ แผ่นซ้ายแผ่นขวาเดี๋ยวเดี๋ยวดึงมุมสี่เหลี่ยมให้ดูนะครับก็ใส่สีไปนะครับใส่สีไปนะครับใส่สีไป ตามแบบที่เราเขียนไว้นะครับมันอาจจะสีต่างกันนะครับเพราะมันมองคนละมุมนะครับต่อไปก็จะเป็น อันนี้เรามาซอยขวางนะครับเมื่อวัดแปดสิบมาหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็ตัดขวางเลยนะครับ ส่วนหลัง นะครับส่วนหลังเราก็จะวัดแปดสิบเช่นกันนะครับวัดแปดสิบเช่นกันแต่แบ่งให้เป็น ห้าสิบ ห้าสิบสองนะครับห้าสิบสองก็คือแผ่นล่างกับแผ่นบนนะครับจะใส่ระหว่างแผ่นซ้ายขวา ข้างนะครับแผ่นล่างกับแผ่นบนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะดึงสเกลไว้นะครับ อันนี้ มันดึงสเกลผิด เอาใหม่อันนี้คือแปดสิบนะครับแปดสิบนะครับ ทางขวางคือสอง ห้าร้อยยี่สิบนะครับห้าสิบสองเซนนะครับส่วนแผ่นใหญ่ก็คือแปดสิบคูณแปดสิบอันนั้นคือซ้ายขวานะครับอันนั้นคือซ้ายขวาเห็นไหมครับสีเหลืองก็ใส่สีให้มันเหมือนกันก่อนนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับส่วนเศษที่เหลือนะครับ เศษที่เหลือ เรา เราเอาไว้นะครับเศษที่เหลือเอาไว้เอาไว้ทำ ทำอย่างอื่นนะครับพวกลิ้นพวกไส้พวกอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำแผ่นที่สองกันนะครับแผ่นที่สองกันนะครับ อันนี้อันนี้ผมผมลองตัดลิ้นไว้ก่อนนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอันนี้แผ่นที่สองนะครับแผ่นที่สองนี่เราเราซอยห้าสิบ ห้าสิบสองนะครับห้าร้อยยี่สิบมิลนะครับห้าร้อยยี่สิบมิลอันนี้คือแผ่นแผ่นหลังนะครับ แผ่นหลัง ความกว้างก็ห้าร้อยยี่สิบนะครับส่วนความลึกก็หกร้อยอ่าเจ็ดร้อยหกสิบนะครับเจ็ดสิบหกเซนนะครับอันนี้คือฝาหลังนะครับ เสร็จแล้วก็ ต่อไปด้วย ฝาหน้านะครับฝาหน้านะครับ ก็ห้าสิบหก คูณห้าสิบสองเหมือนกันนะครับ อันนี้ฝาหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาซอยนะครับมาซอย อ่าซอยสามสิบห้า สามสิบแล้วก็ยี่สิบอีกสองแผ่นนะครับ สำหรับแทนแทนที่เราเห็น สีน้ำเงินสีน้ำตาลสีส้มนะครับเพราะว่าตัวนั้นเราอาจจะเราจะไม่เอานะครับ อันนี้อันนี้ เอามาแทนในแผ่นแรกนะครับท่านสังเกตดูนะครับเอามาแทนแผ่นแรกนะครับอันนี้สีน้ำเงิน นะครับสีน้ำเงินก็คือ ตัวรองนะครับตัวรอง นะครับ ตัวรองนะครับ มันรู้สึกจะขาดไปอย่างหนึ่งแล้วเราค่อยไล่ดูนะครับ อันนี้อันนี้ลบทิ้งก่อนนะครับลบทิ้งนะครับ เพื่อไม่ให้ความงงไม่ให้เกิดความงงนะครับ เดี๋ยว เราวัดดูก่อนนะครับเอาใส่สเกลก่อนนะครับ เจ็ดร้อยหกสิบ ห้าร้อยหกสิบนะครับ อ่าอันนี้สามสิบห้าลองลองลำโพงอ่าลองลิ้นนะครับ สามร้อยสามสิบก็ลองลิ้นนะครับยี่สิบ ยี่สิบนี่ก็คือตัวรองข้างล่างนะครับ มันก็จะเท่ากับแผ่นครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ปาเข้าไปแผ่นครึ่งเดี๋ยวดูระยะก่อนวัดระยะดูก่อนนะครับ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับก็คือห้าร้อยหกสิบนะครับมันอาจจะมีเหลื่อมล้ำบ้างนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าวางเกณฑ์ด้วยสายตานะครับ วางสเกลด้วยสายตา นะครับ โยกหามุมก่อนนะครับหามุมก่อนหามุมที่เหมาะสมก่อน ใส่ไว้หน่อยเดี๋ยวหลงนะครับเอามันจะมันมันจะลืมนะครับข้างสองนะครับด้านข้าง อันนี้ด้านบนนะครับ อันนี้แผ่นล่างนะครับแผ่นล่าง อันนี้แผ่นหลังนะครับแผ่นหลัง อันนี้ก็แผ่นหน้านะครับสีเขียวนะครับดูตามตู้ได้ อันนี้ก็คือ หน้านะครับอันนี้เป็นสีน้ำตาลก็เป็นแผ่นรองลิ้นนะครับตามสีเลยนะครับ ถ้าแผ่นไหนเศษเศษเล็กๆผมไม่ได้ลงก็ตัดเอาทีหลังนะครับตัดเอาทีหลัง ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับก็จะได้รูปนี้นะครับรูปนี้ ปรากฏว่ามันน่าจะขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเช็คดู เช็คดูนะครับเช็คดูมันขาดอะไร อ๋อ ขาด ตัวแผ่นที่ใส่ลำโพงนะครับเรามาลบตัวนี้ทิ้งนะครับ เอาขนาดสเกลนี้มันจะตัดไม้ทีเดียวเพราะว่ามันจะได้เสมอกันนะครับ ขาดตัว อกใส่แผ่นลำโพงนะใส่ดอกลำโพงนะครับ เราเอาตัวนี้แทนนะครับก็คือ เดี๋ยวใส่ ตัดเส้นออกก่อนนะครับ เอาตัวสามสิบไปไว้แผ่นแรกแทนนะครับตัวนี้ใส่เส้นก่อน นะครับใส่ดอกลำโพงไปนะครับรัศมี สองร้อยสามสิบนะครับ เสร็จแล้วเอา แผ่นสามสิบห้ากับแผ่นสามสิบ มาตัดจากมาซอยจากแผ่นแรกนะครับจะได้ประหยัดไม้นะครับ อันนี้ก็ลากสเกลไป ห้าร้อยยี่สิบนะครับห้าร้อยยี่สิบ ทุกอย่างจะเป็นห้าร้อยยี่สิบนะครับที่อยู่ด้านในนะครับ ทุกอย่างด้านในจะเป็นห้าร้อยยี่สิบ อ่าเสร็จแล้วอันนี้ลากสามสิบห้านะครับสามสิบห้าเซนสามร้อยยี่สิบมิลนะครับ อ่าใส่กล่องไว้ก่อนเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงนะครับตัวนั้นอีกสามสิบมิลนะครับลิ้นหลังนะครับลิ้นหลัง สามสิบเซนนะครับสามสิบเซนลิ้นหลัง เสร็จแล้วก็ลบสเกลออกนะครับเราก็จะได้แล้ว จะมี ยังไม่ทำอยู่แผ่นเดียวนะครับคือแผ่นที่วางเฉียงเฉียงนะครับเดี๋ยวตัดเศษใส่เอานะครับ ผมไม่ได้วาดไว้ให้เอาเอาแผ่นสำคัญสำคัญไปก่อนนะครับอันนี้ก็ได้แล้วนะครับสามร้อยห้าสิบกับสามร้อยนะครับห้าร้อยยี่สิบสเกลสำเร็จรูปออกมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใช้ไม้อัด แผ่นครึ่งนะครับใช้ไม้อัดแผ่นครึ่งไอสีน้ำตาลนี่คือแผ่นไม้อัดนะครับคือแผ่นไม้อัดที่เต็มๆนะครับไอสีน้ำตาลที่เราเห็น นะครับผมลากให้ดูเป็นลักษณะสเกลของแผ่นไม้อัดนะครับ ก็ตามใจนะครับ เอฟ ซี นะครับที่ขอออเดอร์หกสิบแปดนิ้วมานะครับอันนี้คือออเดอร์หกสิบแปดนิ้ว เอ่อ ตัวนี้ก็คือตัวแปดร้อยคูณแปดร้อยนะครับคือแปดสิบเซนอ่าสูงแปดสิบลึกแปดสิบนะครับแต่ถ้า ถ้าเป็นแนวความคิดของผมจริงๆผมจะทำสูงเจ็ดสิบลึกแปดสิบนะครับเพราะว่าสูงเจ็ดสิบเนี่ย สูงเจ็ดสิบเนี่ยเราจะได้ นะครับ เราจะได้ไม้อัดแผ่นเดียวนะครับ <laughs> มันจะประหยัดไม้อัดไปนะครับหนึ่งแผ่น อ่าครึ่งแผ่นนะครับ อ่าผมว่ามันจะโอเคนะครับแล้วก็มันจะ ตัวเล็กกว่านี้นะครับมันตัวเล็กแล้วมันก็ ง่ายต่อการยกนะครับสำหรับผมนะครับความลึก แปดสิบ สูง เจ็ดสิบ นี่กำลังสวยเลยนะครับ ใครอยากจะให้ออกแบบตัวไหนนะครับ ก็ว่ากันมานะครับ เราก็จะพยายามดูแบบนะครับ แล้วก็เอามาเขียนในสไตล์ของเรานะครับ ในสไตล์ของเราเพื่อพี่น้องนักพัฒนาทั้งหลายแหละนะครับ จะได้จะได้นำไปพัฒนาในการออกแบบแล้วก็การสร้างตู้ลำโพงเป็นของตัวเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
I can feel it, I can feel it.